จากหลักฐานที่พบสันนิษฐานได้ว่าปราสาทมีชัยสร้างขึ้นเมื่อราวปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงพุทธศตวรรษที่ 16 ฐานที่ปูด้วยศิลาแลง แต่ว่าตัวปราสาทนั้นก่อด้วยอิฐดินเผานะครับ อิฐดินเผาที่ไม่ได้สอปูนนะครับ เป็นลักษณะเหมือนครึ่งวงกลมที่เราเรียกว่าอัฐจันทร์นะครับ มีลวดลายบัวหงายอยู่ตรงนี้ นี่มีต้นตะโกเยอะมาก สระน้ำหรือว่าบารายอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวปราสาท แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เมื่อโบราณสมัยก่อนน่าจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่านอกจากจะมีปราสาทเมืองเจยตรงนี้แล้ว ยังมีอโรคยาสารของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือของปราสาทเมืองเจยนะครับ นี่คือโรงพยาบาลประจำชุมชนเมื่อ 800 ปีที่ผ่านมาครับ เป็นดงศิลาแลงก็ว่าได้ ปราสาทหลังนี้ชื่อว่าปราสาทกังแอน นี่คือเสาประดับกรอบประตูหินทรายนะครับ แกะสลักเป็นนูนต่ำ ความสวยงามของลวดลายที่เราเห็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นลายไทยเราจะเรียกว่าลายกระจังใบเทศนะครับ กระหนกที่นำมาใช้ก็จะเป็นกระหนกผักกูดครับเห็นไหม ม้วนหัวเป็นเลขหนึ่งไทยอย่างนี้เราเรียกว่ากระหนกผักกูดครับ เลยขึ้นมาจากลายกระจังก็จะเป็นลายดอกซีกดอกซ้อนครับ นี่คือลายประจำยามครึ่งใบนะครับ วางกันในแนวหน้ากระดานลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าลายดอกซีกดอกซ้อนครับ สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นบัวหงายครับ คล้ายๆใบกระจังแหละครับ บัวหงายเห็นไหมครับ ลักษณะบัวหงายแบบนี้เราเรียกว่าบัวฟันยักษ์ เห็นไหมครับ นี่คือลายกระจังเลยนะ แล้วก็ผังที่เป็นมาตรฐานของอโรคยาสาร ก็คือตรงนี้เลยครับ สระน้ำหรือว่าบารายนั่นเอง จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซ้ายมือบรรณาลัย หรือว่าห้องสมุด นี่คือสุขตาลัยหรือว่าวิมานประธานของปราสาทกังแอนหลังนี้นะ ประมาณ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ ถ้ารูปเคารพยังอยู่ก็จะเป็นพระไภสัชยคุรุไวทูรยะประภาตถาคต ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ในความเชื่อของศาสนาพุทธมหายาน พื้นที่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของบ้านถนน ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สวยงามมากๆ